ใช่ นี่ฮะเราก็ เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับผมดูบรรยากาศข้างทางเนาะ นี่ฮะเราตอนนี้ก็ถึงปราณบุรีแล้วนะครับผม นี่ฮะเราเดินทางมาส่งสายใต้กันนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม เรามาถึงปากน้ำปราณนะครับนี่สวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งบรรยากาศที่ว่าปากน้ำปราณที่ว่าสวยๆนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเรา จะไปตามหานะครับผม นี่ฮะที่เรามาตามหากันคือจุดไฮไลท์คือตรงนี้ ฮ่าฮ่า นี่นะครับ เราตามหาตาลสามต้นนะครับผม ที่เขาเรียกกันว่า ไมอามี่เมืองไทยนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ โอ้บรรยากาศสวยงาม นี่ครับผม เห็นแล้วทำวีดีโออยู่ นี่ครับสวยงาม เดี๋ยวเราจะจอดรถถ่ายรูปตรงนี้ให้แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้นะครับผม Eddy นะครับ จะมารีวิว1คันนะครับผมกับคันนี้ครับ นี่ฮะกับเจ้ากระบะฟอร์ดคันนี้นะครับผม คันนี้ฮะผมกำลังเดินทางไปส่งทางสายใต้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างครับผมแล้วก็ ตัวนี้โปรโมชั่นอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปชมพร้อมกันกับ XLT เกียร์ออโต้นะครับผมไปชมพร้อมๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้ครับผม Eddy นะครับ จะทำ รถคันนี้นะครับผมไปส่งมอบลูกค้าที่ทางสายใต้นะครับผมวันนี้นะฮะใครทายถูกแล้วว่าตอนนี้เราอยู่บรรยากาศแบบนี้อยู่ที่ไหนนะครับผมถ้าทายถูกก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าผมอยู่ที่ไหนนะฮะดูบรรยากาศข้างๆก่อนนะครับผม เราจะไม่เฉลยนะถ้าใครรู้นะครับผมก็พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคกับคันนี้นะครับผมที่ผมจะไปส่งมอบรถวันนี้นะครับผมที่ทางสายใต้นะครับผมกับตัวนี้ เป็นตัว Ford XLT นะครับผมราคา 92,000 บาทแค่นั้นนะครับ ได้แบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้แต่งออกจากโชว์รูมของผมนะ ครับผมตัวนี้นะครับผมดาวเริ่มต้นเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับผม บางครั้งเนี่ยบางอย่างเนี่ยลูกค้าก็แต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมอ่ะโอเคคันนี้แต่งอะไรมาบ้างหรือเดิมๆเป็นยังไงบ้างครับกับตัวนี้นะครับผม ลูกค้านะครับ เป็นกระจังหน้า F150 นะครับผมเป็นกระจังหน้า F150 นะแบบนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้า F150 นะครับผมF150 เสร็จแล้วนี่มีไฟ Daylight เป็นแบบ3จุดสีขาวแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นสีดำตัดกับ สี บอลเงินกับตัวรถนะครับผม FORD แบบนี้นะฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับผมนี่เลย ถูกต้องครับตัวนี้เป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับผมจะเป็นตัว C หันเข้าแบบนี้นะครับผมฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบโชว์รูมแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แต่ถ้าลูกค้าบางคนอยากจะแต่งเป็นไฟมัสแตงก็ได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ตัวนี้เพิ่มความดุดันมาพร้อมกับตัวนี้ฮะ ฝากระโปรงแบบนี้นะครับผมกับตัวนี้สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ เป็นสี ดำสลับกับสีบอลเงินนะครับผมเป็นสกู๊ปสวยๆแบบนี้นะครับผมกับรถสีบอลเงินนะโอเคนะครับผมอ่ะแอดมินเดินมาทางนี้นะครับผมกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่มาแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะให้มาพร้อมกับตัวนี้ หมุดขนาด6นิ้วนะครับผม นี่ฮะเป็นคิ้วล้อขนาด6นิ้วนะครับพร้อมหมุดมานะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะ มาในยางซูแม็กนะผมมาในยางซูแม็กนะกับลายสวยๆนะครับผมเป็นลาย AT ครับลายเดียวกับลาย BF g u l i c นะครับผมล้อตัวนี้นะฮะแล้วก็ล้อตัวนี้มาในส่วนของงานไวเปอร์นะครับผมตัวนี้เป็นล้องานไวเปอร์นะรัดด้วยยาง all terrain งานซูแม็กแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะ 39,900 บาทแบบนี้นะครับผมได้ล้อได้ยางแบบนี้นะครับผมดูสติกเกอร์ด้านข้างนะผมของเขาเนี่ยสติกเกอร์ด้านข้างของเขาเนี่ยจะไม่ค่อย สาดโคลนเท่าไหร่ ลูกค้าอยากได้เป็นแบบสไตล์แบบว่าเรียบๆหรูๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อยากได้เป็นสไตล์เรียบๆหรูๆแบบนี้นะครับผมกับ Ranger แบบนี้หรือลูกค้าอยากได้สติกเกอร์เป็นแบบลายโคลนทั้งคันก็ได้นะ ผมก็จัดให้ได้หมดทุกรูปแบบนะครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะตัวนี้เป็นหูกระจกจากโรงงานนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้เป็นหูกระจกจากโรงงานพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่เลยแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับผมเราจัดให้นะครับผมแบบนี้นะฮะ ดูให้แผนกล้องมาครับสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ Ranger ตัวนี้นะครับผมนี่ฮะพร้อมลายข่วนเบาๆ3ขีด Ranger แบบนี้นะครับ ลูกค้าออกแบบได้เองทั้งหมดอยากได้แบบไหนไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กจะเป็นยางหรือว่าจะเป็นในส่วนของลายสติกเกอร์นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอ้โห รถที่ขายดีที่สุดณตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็ นี่ฮะข้างหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกันชนมาจากโรงงานครับกันชนมาจากโรงงานเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้มาแล้ว4จุดนะครับผมนี่ฮะ กันชนตัวนี้ให้เซ็นเซอร์มาแล้ว4จุดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมรุ่น XLT รุ่นที่ขายดีที่สุดของเรานะครับผมเป็น เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ขายดีมากๆนะครับผมกับโชว์รูมของเรานะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคเราอาจจะเดินทางมาสักนิดนึง แล้วก็ นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ นะครับผม นี่ฮะ รถของเรานี่ก็ ผมอาจจะวางขวดนมขวดน้ำนิดนึงนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับ หน้าจอให้มาแล้วแบบนี้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ที่ผมขับมาก็เปิดเพลงฟังมานะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็แอร์เนี่ยก็กึ่งออโต้แล้วก็ กึ่ง manual นะครับก็คือสามารถกด เปลี่ยนเอาลมเข้าจากข้างนอกข้างในได้ตรงนี้นะครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็ตัวนี้มี Cruise Control ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมี Cruise Control ให้มาให้เรียบร้อยแล้วก็คือเวลาเราขับทางระยะทางแบบไกลๆแบบนี้เราก็กด Cruise Control ได้เลยนะครับผมอ่ะ อย่างนี้นะครับผมเราก็กด Cruise Control มาได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้ายังไงก็เราก็จะเก็บของออกให้หมดนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มีพวกชาร์จแบตเตอรี่มือถือที่ผมเอาติดมาด้วยแค่นั้นเองแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าออโต้แล้วก็ เปิดปิดไฟต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผม แบบนี้นะผมก็จะเปิดไฟหรี่ไว้ให้เพื่อ daylight ทำงานนะครับผม นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ปรับระดับในส่วนของ cruise control ต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเมนูต่างๆนะฮะตัวนี้ให้เบาะหนังจากโรงงานมาแล้วนะนี่ฮะให้ตัวนี้ให้เบาะหนังจากโรงงานมาแล้วสำหรับ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นที่เปิดปิดฝาถังน้ำมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมบางคนหาไม่เจอนะแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะพับไฟฟ้านะครับผมเห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ เราแต่งออกจากโชว์รูมของเราเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ฮะ นี่ครับดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับกับบรรยากาศสวยๆนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับผมทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนาะสำหรับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมไม่ว่าเป็นอยู่อีสานอยู่เหนืออยู่ใต้นะครับผม Eddy ยินดีให้บริการนะก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปจัดเอกสารให้ถึงบ้านนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมขับรถคันนี้ไปส่งให้ถึงบ้านนะครับผม แต่ตอนนี้เราแวะถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆกับริมทะเลสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ ผม Eddy ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับช่องทางนะครับเป็น Facebook Fanpage ก็เป็น Eddy Ford Number 1 นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับผมก็เป็น Eddy Number 1 นะครับแล้วก็ เบอร์โทรผม 0993966351 นะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนยังไงอาชีพอะไรโทรมาสอบถามผมหรือทักแชทมาสอบถามได้เลยนะครับผมว่าอาชีพแบบนี้ทำงานแบบนี้ออกรถกับผมได้ไหมนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำต่างๆนะครับผมสำหรับโอเค EP นี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมกับนอกสถานที่กับสถานที่สวยๆแบบนี้ นะฮะ ตาล3ต้นนะครับผมแล้วก็ ให้ทายว่าอยู่ที่ไหนกันโอเคนะครับผมยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อกันนะแล้วก็ ยังไงแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมรักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันดีๆนะครับสำหรับยุคโควิดแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากจริงครับผมขอบคุณครับ จุดสวยๆนะครับผมกับตรงนี้ นี่ครับผมสวยงามนะครับผม นี่ฮะกับบรรยากาศริมทะเลนะครับกับผม Eddy นะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงปากน้ำปานนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับนี่เรามาเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมต่อไปนะครับผม